สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Heavy Meeple เปลี่ยนเกมที่ยากให้ง่ายสำหรับคุณ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเกมที่มีชื่อว่า Red Rising Collector Edition วันนี้นะครับเรามาแกะกล่องเกมที่มีชื่อว่า Red Rising นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัว Collector Edition นะครับ เป็นเกมใหม่จากค่าย Stonemaier Game นะ ออกแบบโดย Jamey Stegmaier กับ Alexander Schmidt นะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยก็ เป็นเกมที่เอาธีมมาจาก นิยายที่ชื่อว่า Red Rising โดยที่เขียนโดย Pierce Brown นะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยตัวเจมี่เองเขาก็บอกว่าเอา mechanic หลักเนี่ยมาจากเกม Fantasy Realms นะครับ แต่วันนี้เกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเนี้ยในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังกล่องกันก่อนนะครับข้างหลังกล่องเนี่ยก็จะมีชื่อ Red Rising นะครับ แล้วก็นี่เป็นลักษณะของตัวบอร์ด แล้วก็อันนี้คือการ์ดที่เอามาใช้เล่นนะครับ โดยที่นี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นของค่าย Stonemaier Game แล้วก็ออกแบบโซโล่โดย Automa Factory นะครับ ธีมเกมก็คืออย่างที่บอกว่าเอามาจากหนังสือชื่อว่า Red Rising โดยที่ในหนังสือเรื่องของ Red Rising เนี่ยจะมีการ แบ่งพรรคแบ่งพวกเป็นกลุ่มสีต่างๆ โดยแบ่งประชาชนเป็นชนชั้นสีต่างๆนะครับ โดยที่พระเอกเนี่ยชื่อแดโรเริ่มต้นมาเนี่ยเขา ชนชั้นของเขาเนี่ยคือสีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุด เป็นชนชั้นแรงงานนะครับ โดยที่แดโรเนี่ย ถูกกดขี่ข่มเหงแล้วก็ถูกเป่าหูว่า โลกเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว คือในธีมเนี่ยเราจะอยู่บนดาวอังคาร เราจะอยู่ในเรื่องเนี่ยเราจะอยู่บนดาวอังคาร โดยที่แดโรเนี่ยถูกเป่าหูว่า ออกไปข้างนอกไม่ได้ ข้างนอกเนี่ยไม่มีแสงสว่างแล้วถูกกดขี่ให้ทำงานอยู่แถวในเมืองนะครับ เพื่อประเทศชาติอะไรประมาณนี้ แต่อยู่ดีๆเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้นทำให้แดโรเนี่ยสามารถหนีออกมาได้นะครับ แต่ระหว่างที่หนีออกมาเนี่ย ตัวภรรยาของเขาถูกฆ่าตาย นะครับ ก็เลยทำให้แดโรเนี่ยรู้สึกเจ็บแค้นกับพวกชนชั้นปกครอง ก็เลยทำการชุบตัวแล้วก็เข้าไป อยู่ในเมืองหลวงที่เป็นพวกชนชั้นปกครองนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆนะครับ แต่ว่า ธีมเนี่ยฟังดูแล้วอาจจะดู dark dark หน่อย แต่จริงๆเกมมันไม่ได้เล่น dark ขนาดนั้นนะครับ มันแค่เอาชื่อกับตัวละครเข้ามาเสริมเฉยๆ แต่ mechanic อะไรต่างๆเนี่ยเอามาจากเกม Fantasy Realm เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนวันนี้ในกล่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เปิดกล่องมานะครับ อย่างแรกก็จะเป็น rulebook นะครับนี่ก็เป็น rulebook Red Rising นะครับ ตัวกระดาษเนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกระดาษของ Wingspan แล้วก็ของ Tapestry นะครับ เพราะว่าค่ายนี้เนี่ยหลังๆเขาทำ rulebook เป็นกระดาษแนวๆนี้หมดนะครับ กระดาษก็จะออกแนวมันๆ แล้วก็ทำลายคล้ายๆกับ Linen Finish นะครับ แต่มันไม่ใช่ Linen Finish ซะทีเดียวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น rulebook นะครับ เกมนี้เนี่ยวิธีการเล่นเล่นไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนแน่นอน นะครับอันนี้ก็เป็น rulebook สีสีนะครับ สวยงาม นะครับตามนี้มีจำนวนหน้าทั้งหมดแค่8หน้าเองนะครับอันนี้คือหน้าหลัง เพราะงั้นเนี่ยรายละเอียดวิธีการเล่นเนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายนะครับสอนไม่นานก็เล่นได้แล้วอันนี้เป็น rulebook เล่มแรกถัดมาอันนี้เป็น Tall Automa นะครับก็คือจะเป็น rulebook ที่สอนวิธีการเล่นโซโล่นะครับ คือก็มีสอนวิธีการเล่นโซโล่อันนี้ก็จะมีบอกว่ามี component อะไรเพิ่มเข้ามาบ้างของโซโล่นะครับอันนี้ก็จะมีวิธีการเล่นของโซโล่นะครับตัวนี้เป็น punch board นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวการ์ด faction ของแต่ละเผ่าก็คือผู้เล่นเนี่ยก็คือเกมนี้เนี่ยเล่นได้ทั้งหมด 1-6 คนนะครับเนี่ยก็จะมีเผ่าให้ครบทั้งหมดเลย6เผ่าก็คือเล่นได้ทั้งหมด6คนพอดีนะครับโดยที่ cardboard เนี่ยก็ ค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ได้หนามากนะแล้วก็พันออกมาง่ายๆนะครับอันนี้พันเลยก็ได้ นี่ก็พันออกมาง่ายๆนะครับ ก็ด้านหลังเหมือนกันหมดเวลาเล่นก็จะสลับแล้วก็สุ่มออกมา1คนนะครับว่าใครได้สีไหนเป็นเผ่าไหนนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ย มันจะแบ่งเผ่าออกเป็นต่างๆจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องมันแบ่งเป็นสีก็จริงแต่ว่าตอนที่พระเอกหลุดออกมาในเมืองข้างนอกแล้วเนี่ยพระเอกปลอมตัวเป็นชนชั้นสูงซึ่งชนชั้นสูงเนี่ยจะมีการเข้าโรงเรียนแล้วโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นบ้านต่างๆนะครับก็จะเป็นเนี่ยเป็นชื่อบ้านต่างๆนะครับธีมเกมก็คือเราอยู่ในบ้านประจำเผ่าของเรานั่นแหละประจำบ้านของเรานั่นแหละแล้วสุดท้ายใครทำแต้มให้กับบ้านของเราเยอะที่สุดคนนั้นก็จะชนะนะครับถัดมาอันนี้เป็นตัวบอร์ดนะครับตัวบอร์ดหลักบอร์ดเล่นก็จะมีแค่นี้นะครับบอร์ดไม่ใหญ่นะครับ เวลาเล่นเนี่ยก็จะมีเนี่ยแบ่งเป็นบ้านหลักๆก็คือจะมีจูปิเตอร์มีมาร์สมีลูน่าแล้วก็มี Institute นะครับตามนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังด้านหลังก็จะเป็น artwork ของเรื่องนี้นะครับคือเรื่อง Red Rising นี้นะครับด้านหลังไม่มีอะไรก็คือเวลาเราเล่นเราจะกางหน้านี้เป็นหลักส่วนถัดมาเรามาดูกันข้างในมีอะไรบ้างอันนี้ score pad นะครับ score sheet ก็ให้มาค่อนข้างเยอะหน้าหลังนะครับก็เล่นได้ยาวๆถัดมาอันนี้เป็นลูกเต๋าลูกเต๋านี้จะใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้เป็นลูกเต๋าหน้าต่างๆใช้ในเวลาเล่นเวลาเล่นเนี่ยมันจะมีบาง action ที่เราต้องทอยเต๋าแล้วเราจะได้โบนัสสิ่งต่างๆนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับต่อมาอันนี้เนี่ยที่เป็นรูปหน้าจิ้งจอกอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเก็บฮีเลียมนะครับซึ่งฮีเลียมในเกมเนี้ยก็คือไอตัว amber สีแดงอันนี้นี่แหละนะครับก็คือแกะใส่นี้ได้เลยแล้วเวลาเล่นเนี่ยตรงบอร์ดหลักของเราเนี่ยสังเกตตรงบอร์ดหลักของเรามันจะมีรูปจิ้งจอกอยู่เวลาเล่นเราก็เอาจิ้งจอกเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีฮีเลียมใส่ ก็จะเป็น amber สีแดงใส่ตรงนี้เดี๋ยวผมแกะใส่เลยแล้วกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ในนี้เนี่ยมันจะใช้เป็นธาตุฮีเลียมนะครับซึ่งมันก็จะเป็นตัวแต้มในเกมด้วยอุปกรณ์ทำค่อนข้างดีนะครับพลาสติกนี่แข็งใช้ได้เลย อันนี้ไม่ใช่ First Player Token นะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Sovereign Token นะครับ มันก็จะเป็นตัวโทเค็นที่เป็นหนึ่งใน action ของเกมนี้เหมือนกันนะครับ ก็จริงๆมันจะมีที่ใส่ตรงนี้เนี่ยมันจะใส่ตรงนี้ได้พอดี ถัดมาเรามาดูพวก cube ต่างๆนะครับ อันนี้เป็น Crescent Token อันนี้แหละคือ First Player Token นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย มันจะมีวิธีจบเกมของมันอยู่นะครับ แล้ว First Player จะไม่เปลี่ยน นะครับ ก็อันนี้ Crescent Token ก็จะวางไว้ตรงนี้จะมีช่องใส่พอดี ส่วนในพวกนี้ที่เห็นต่างๆเนี่ยมีทั้งหมด 6 สีพอดี เดี๋ยวนี้ผมยังไม่แกะละกันจะมีทั้งหมด 6 สีพอดี นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือตัว cube ผู้เล่น ของแต่ละสีนะครับ ซึ่งในแต่ละสีเนี่ย ก็อันนี้มันเป็น Collector Edition เนาะ ก็จะเป็น cube เหล็กนะครับ แล้วก็จะมีตัว Fleet Token อันนี้ด้วย เห็นไหมเอ่ยเนี่ยจะมี Fleet Token ให้คนละ1อัน แล้วก็มี cube เหล็กตรงนี้นะครับ ไว้วางตัว Influence ใน Institute นะครับในรายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยพูดอีกทีในคลิปสอนนะ ก็จะมีให้มาทั้งหมดครบทั้งหมด 6 สี ถัดมาไอ้พวกนี้ก็จะเป็นการ์ดละนะครับ แล้วก็จะมีส่วนนี้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ Collector Edition ให้มาก็คือจะเป็นตัว คล้ายๆเป็นไม่ใช่คล้ายๆเดี๋ยวมันคือ Card Holder นะครับเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็สามารถ วางเราก็เอาการ์ดสอดลงบนนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องถือนะครับ เพราะจริงๆเกมนี้เนี่ยการ์ดในมือเป็นความลับ นะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมมาแกะการ์ดให้ดูเลยละกัน อันนี้เป็นการ์ดนะครับ การ์ดเนี่ยไม่ใช่ขนาดมาตรฐานนะครับ มันจะใหญ่กว่ามาตรฐานนิดหน่อย ตรงนี้ก็จะมีอันนี้เป็นส่วนของ Automa ด้านหลังจะมีเขียนอยู่นะครับ เป็นของ Automa ส่วน การ์ดหลักนี่ ด้านหลังการ์ดหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือการ์ดของผู้เล่นหลักที่ใช้ในการเล่นนะครับ อย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสีนะครับ ก็จะมีสีต่างๆนะครับ โดยสีเนี่ยบางคนอาจจะดูไม่ชัดก็จะมีเขียนตรงนี้ อย่างอันนี้เนี่ยก็จะเขียนชัดเจนเลยว่าเป็น green นะครับ อย่างนี้ก็เป็น white เป็น blue เป็น yellow นะครับ แล้วก็จะมีสีพวกสีพิเศษอย่างเช่น อาจจะมีพวก silver มีอะไรด้วย แล้วก็จะมีสี ที่จะเป็นการ์ดพิเศษก็จะมีอย่างนี้ อย่างอันนี้เนี่ย เป็นการ์ดสีทองนะครับ สังเกตเนี่ยสีทองก็จะทำเลื่อมๆ เดี๋ยวดูแถวๆตรงนี้นะครับ มันจะทำเลื่อมทองมาด้วย ถ้าเป็นตัว Edition ปกติจะไม่ได้เลื่อมทองนะครับ แต่นี้เป็น Collector ก็จะมีเลื่อมทองมาให้ นี่ก็จะเป็น Gold Elite นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการ์ดไหนที่เป็นพวก กลุ่ม ทองทั้งหมดเนี่ยก็ จะทำคลิปทองมาให้ด้วยนะครับ ก็ทำการ์ดค่อนข้างดีสวยงามเลยทีเดียว นะครับก็จะประมาณนี้อันนี้คือการ์ดสีทอง นะครับส่วนการ์ดอื่นก็ ปกตินะครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยบอกละกันเพราะว่าการ์ดในเกมนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเป็นร้อยใบแล้วการ์ดแต่ละใบความสามารถจะไม่เหมือนกันเลย นะครับจะมีการ์ดไม่เหมือนกันเลยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไม่มีการ์ดซ้ำกันนะ คือเอาง่ายๆคือตัวละครแต่ละตัวก็คือจะมีความสามารถของ ตัวเองหมดเลยนะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันก็จะประมาณนี้นะครับการ์ดสีสวยงามทำสีสวยนะครับโอเคนี่คือการ์ดทั้งหมดนะครับส่วนในพวกนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกก็จะเป็นตัว ใช้เป็นตัว Automa แล้วก็อันนี้เป็น Player Aid นะครับมีให้ครบทั้งหมด6สีนะครับ ก็จะบอกหมดเลยว่า Turn Overview ทำอะไรบ้างแต่ละ turn ทำอะไรนะครับ แล้วก็ Set Up ยังไงจบเกมยังไงนะครับก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับเกมนี้เล่นไม่ยากครับสอนน่าจะสักประมาณ5นาที10นาทีก็น่าจะเล่นได้ละส่วนอันนี้ deck สุดท้ายอันนี้ก็น่าจะเป็น deck ของ เล่นคนเดียว Automa ล้วนๆนะครับ นี่ก็เป็น deck ของ Automa นะครับก็จะประมาณนี้โอเค อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมเอา ใส่ card holder ให้ดูนะครับในอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นถ้าเกิดสมมุติเราขี้เกียจถือเราก็เอา card holder วางไว้แล้วการ์ดมันก็จะสอดวางแบบนี้ได้ นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ card holder ก็จะประมาณนี้นะ โอเคอุปกรณ์ในกล่องก็น่าจะมีเท่านี้แหละ หมดละนะครับก็จริงๆเกมนี้ตัวอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดเป็นหลักเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราเล่นโดยการ ใช้การ์ดในการขับเคลื่อนเป็นหลักนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox เกม Red Rising Collector's Edition นะครับก็สำหรับวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Heavy Meeple ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปสอนเกมอะไร Unbox อะไรหรือว่าคลิป Playthrough เกมอะไรก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ